ค่ะ หลักการหา det นะคะ det นะคะ ก็จะมีโจทย์เป็นเมตริกมาให้ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการแปลงเป็นตัวเลขค่ะ หลักการนะคะก็คือต้องจำไว้เสมอค่ะว่าผลลัพธ์นะคะ ต้องได้ออกมาเป็นตัวเลขค่ะ ถ้าไม่ได้เป็นตัวเลขนะคะ จะถือว่าผิดทันที มาเริ่มจากที่เมตริกหนึ่งคูณหนึ่งเลยค่ะ จะเห็นว่าภายในเมตริกนะคะ จะมีเลขเพียงหลักเดียวแล้วก็แถวเดียวค่ะ ก็มีเลขตัวเดียวนะคะ ก็สามารถตอบเลขภายในเมตริกนั้นได้เลยค่ะ ตอบเป็นหนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นสองค่ะ จากนั้นมิติสองคูณสองนะคะ ทำยังไงดีให้เลขรวมกันเป็นก้อนเดียวค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือคูณลง ลบคูณขึ้นนะคะ คูณลงนะคะเป็นสองคูณสี่ได้แปดค่ะ แล้วก็ลบกับคูณขึ้นนะคะหนึ่งคูณสามได้สามค่ะ เท่ากับห้า ต่อมาค่ะ ตัวอย่างถัดมาเป็นคูณลงเหมือนเดิมค่ะ คูณลงได้สี่ค่ะ ลบกับคูณขึ้นนะคะ ก็ได้เป็นศูนย์ค่ะ เท่ากับสี่ ต่อมาค่ะ เป็นเมตริกสามคูณสามค่ะ วิธีการนะคะ เราก็จะเอาหลักนะคะ หลักแรกกับหลักที่สองนะคะ มาต่อนะคะ เอาหลักแรกมาเติมก่อนเลยค่ะ เติมเข้าไป จากนั้นเติมหลักที่สองลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำวิธีการคูณลงนะคะ คูณลง คูณลงตัวแรกนะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์ค่ะ คูณลงตัวถัดมาได้เป็นสองค่ะ คูณลงตัวถัดมานะคะ สาม ศูนย์ สาม คูณกันหมดเลยค่ะ ก็ได้เป็นศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเอาคูณลงมาบวกกันก่อนนะคะ คูณลงได้เป็นศูนย์บวกสองบวกศูนย์ค่ะ รวมกันก่อน อันนี้คือคูณลงนะคะ คูณลง ลบค่ะ ลบ ลบกับคูณขึ้นนะคะ คูณขึ้น เดี๋ยวเราทำการคูณขึ้นเลย คูณขึ้นตัวแรกนะคะ ก็จะได้เป็นสามค่ะ คูณขึ้นตัวที่สองนะคะ สาม สอง หก ค่ะ หก สาม สิบสอง หก สอง สิบสอง ค่ะ แล้วก็ได้เป็นศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นเอาคูณขึ้นมาบวกกันเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นคิดเลขเลยคำตอบของเขานะคะ ก็จะได้เป็นลบสิบสามค่ะ ในเมตริกนี้